แจ็ค เด็กฝึกงานช่างสักคนหนึ่ง ได้หมึกดำปริศนาจากอาจารย์เก่า หมึกนี้ผสมจากหมึกปลาหมึกโบราณกับผงยันต์ลี้ลับ วันแรกที่ใช้หมึกนี้สักลายพญานาคให้ลูกค้า เกิดเหตุการณ์แปลก ลายสักเริ่มเคลื่อนไหว มีเสียงใครกระซิบ ข้าคือนาคราช ผู้พิทักษ์สมบัติใต้แผ่นดิน ลูกค้าตกใจแต่รู้สึกมีพลังใหม่ ข่าวลือแพร่สะพัด คนเริ่มแห่มาหาแจ็ค เขาสักลายต่างๆ ทั้งเสือ มังกร นกฟีนิกซ์ แต่ละลายมีวิญญาณที่แตกต่าง พูดคุยให้คำแนะนำแก่เจ้าของ แต่แล้วสิ่งผิดปกติเริ่มเกิด วิญญาณบางตัวดุร้าย เรียกร้องเลือดและชีวิต ลูกค้าบางคนเริ่มป่วยหนัก บางก็หายตัวไป คืนหนึ่ง อาจารย์เก่าปรากฏตัว หมึกนี้เป็นประตูนรก แต่ละหยดคือสัญญาเลือด เจ้าได้เปิดทางให้ปีศาจเข้ามาแล้ว แจ็คตระหนักเมื่อสาย เขาเองก็มีลายสักที่แขน เสียงหัวเราะดังขึ้น ขอบคุณที่เป็นร่างทรงให้ข้า ข้าจะใช้มือเจ้า สักประตูใหญ่ เปิดนรกทั้งใบ มือของแจ็คขยับไปหาเข็มสัก โดยไม่อาจควบคุม เขาเพียงแต่มองดูด้วยความสิ้นหวัง